มันนี่ก็ความหมายที่
บ่บ่ต้องเป็นห่วงนะเรื่องลัดเลยนะ ทุกคัน ทุกคนตอนนี้ก็เข้าเขตเมืองคงทุกคนเนาะ คงสิโดนปิ้งไก่นาป่ง เหล้าขาวเมืองคงเหล้า salavanh เนาะ บรรยากาศ แดดร้อนทุกคนตอนนี้ อากาศสามสิบเอ็ดองศาเนาะถือว่า อ่าร้อนเนาะ ถ่ายบรรยากาศทุกคนในเบื้องนะเดี๋ยวไปถ่ายตัวนาป่งเต็มหมดหนึ่งเนาะ ไป ทุกคนตอนนี้เข้าเข้าเขตเมืองคงเนาะ ทางแยกด้านขวามือนี่จะไปสู่อ่า เมืองวาปีแล้วก็ไปสู่อ่ามีหยัง เมืองแขวง salavanh เนาะทุกคนเนาะ ส่วนนี้มันคิวรถแล้วก็เป็นห้านปิ้งไก่เนาะอยู่ตามบริเวณเนี่ย ข้ามขวาไปก็จะเห็นห้านปิ้งไก่ฮะ เพิ่นขายเหล้าขาวเนาะเหล้าขาวที่ว่า มีชื่อเสียงในประเทศลาวเหล้าขาวเมืองคง เหล้าคงสิโดนเนาะ บรรยากาศปัจจุบันเนี่ย มาเบิ่งว่าห้านปิ้งไก่ยังหลายคือเก่าบ่ทุกคน ติดตามไปนำกัน เรื่อยๆ เมืองคงเป็นเมืองหนึ่งที่ว่าใหญ่ทุกคนเนาะมี อ่า บั้นฮบหลายรบหลายตาวเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอ่า ข้อมูลเนาะเราจะมาเล่าทุกคนได้ฟังตื่มเนาะเกี่ยวกับคงเซโดน เป็น เมืองหนึ่งที่ว่าดุเดือดเนาะการสู้รบ เห็นว่าอันนี้เป็นโรงเรียนสายสัมพันธ์ลาวเวียดนามทุกคน สู้รบเนาะ เป็นบริเวณ ป้อมตำรวจ ด่านกวดเนาะถือว่า ถือว่าที่หลายเนาะความหมายบริเวณเมือง salavanh นี่ตั้งด่านหลายพอสมควร อืม นี่แม่น <laughs> หัวหน้า หัวหน้า
เออราคา
<laughs>
ตัดออกนี่
อืม อ่ะเดี๋ยวเราก็ฮอดปิ้งไก่ทุกคน ถ่ายไปเรื่อยทุกคนได้เบิ่งนำกัน ปิ้งไก่ใหญ่ครับ เมือง ตาม ประวัติศาสตร์เนาะปิ้งไก่นี่ อยู่ประเทศลาวนี่ชื่อเสียงเริ่มต้นก็แม่น นาป่งทุกคนเนาะ จนมาฮอดระยะหนึ่งนะจึงมีการ อ่า ฮิตฮิตขายปิ้งไก่เนาะอยู่ที่เซโนว่าซั่นซะ อ่าทุกคนก็เลยกลายเป็นปิ้งไก่เซโนแน่ ปิ้งไก่นาป่งแน่เนาะก็แยกส่วนกันออก อ่ะติดตามไปนำกัน ทุกคนตอนนี้เราก็ฮอดนาป่งเนาะ เมืองโค้งนี่จะไปได้สองทางเนาะเมื่อกี้มันโค้งน้อยเนาะทุกคนนี่มันโค้งโค้งใหญ่เนาะอ่าก็จะเข้าสู่ salavanh ตัวนี้ จะสอดกันเนาะเจ็ดสิบกิโลเมตรนะจากจุดนี้ไป ก็จะเป็นสางกระจายสินค้าเนาะของพวกอรุณอนุสิทธิ์เนาะต่างๆอยู่บริเวณนะทางแบ่งต่างๆแล้วเพื่อจะเฮ็ดศูนย์กระจายสินค้าไว้ ตัวอย่างเป็นทางแบ่งหลักซาวซี้เนาะหรือว่าทางแบ่งอันที่ว่าไปหัวเมืองใหญ่ว่าซั่นซะนะวิ่งไปนาป่งในปัจจุบันเนี่ยก็ยังหลากหลายคือเก่าเนาะคนบ้านแห่งปิ้งไก่เนาะปิ้งไก่นาป่งถือว่ายังคงเดิมทุกคนเออบ่ได้ขยายตัวไวคือทางเซโนเนาะเป็นหยังเซโนขยายตัวไวเนาะก็มีหลายเหตุผลเนาะหนึ่งเรื่องราคาก็สิเบากว่าทางนาป่งแหน่สองก็สิแม่นเรื่องของคนเที่ยวทางเนาะก็สิหลายกว่ามาปากเซเนาะเนื่องจากคนมาอั่นเวียกสวรรค์มาเวียกหยังก็เพิ่นก็จะนัดพบอยู่หั้นเนาะคนมาแต่ปากเซก็สิกายเซโนหั้นเขาก็ไปซื้ออยู่หั้นอีกเนาะอาจจะเป็นเหตุผลหลักๆเนาะในการขยายตัวไวของอ่าปิ้งไก่เซโนเนาะเนื่องจากเป็นเมืองทางผ่านกำลังซื้อก็หลายว่าซั่นซะนักท่องเที่ยวไทยมาก็ฮอดเนาะทางเลขเก้ามาแต่เวียงจันทน์ก็ฮอดหั้นผ่านหั้นว่าซั่นซะเนาะติดตามกันเรื่อยๆทุกคนบรรยากาศรวมๆของทางสิบสามใต้เนาะกิโลเมตรที่แปดสิบปลายเนาะของเมืองคงเซโดนเนาะมุ่งหน้าสู่นครหลวงเวียงจันทน์ไปทุกคนตอนนี้ก็ฮอดปากซองทุกคนเนาะปากซองละหาน้ำเนาะ
นอน
ขึ้นกับเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะลุกมาถ่ายคลิปบรรยากาศหน่อยหนึ่งก็สินอนต่อทุกคนถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันว่าปัจจุบันนี้เป็นจั่งใดที่ปากซองละหาน้ำเนี่ยกำลังมีการขยายถนนหนทางเนาะมีท่อพักน้ำต่างๆเก็บขี้เหงื่อต่างๆสนับสนุนโดยโกเบเนาะ เอช เค สองร้อยต่อหัวเบเกอร์เรียบร้อยถ้าจะใช้อย่างเดียวเลยเออบ้านนี่ก็เป็นบ้านเก่าแก่นะทุกคนเนาะเพราะว่ามีประวัติความเป็นมาเนี่ยเกี่ยวพันกับอ่าเขตธาตุโพนเนาะอ่าจะมีละหาน้ำละหาโคกเนาะเห็นบ่นี่เป็นละหาโคกทุกคนห่างกันก็ประมาณสามกิโลเมตรเนาะโคกกับน้ำก็คือมันจะเป็นที่ลุ่มเนาะมันเป็นน้ำคันว่าละหาโคกก็จะเป็นป่าประเภทไม้จิกไม้ฮังต่างๆเนาะไม้ซ้อเนาะจะมีสามสี่ป่านะเป็นภาษาไทยเขาว่าป่าป่าเต็นฮังเนาะภาษาลาวจะเรียกว่าป่าโคกเนาะก็จะเป็นที่อยู่อ่าที่อยู่อาศัยของอ่า
โคก
ໂຕໂອ່ງໂຕມັ່ງเนาะ สัตว์ในตำนานเขตอาซีเนาะ หรือเขาฮ้องว่า อีเดียเนาะ ภาษาอังกฤษ อ่า ไปค้นใน Google ได้ทุกคน เบิร์ดอาซีนี่มีแต่ลาวเนาะที่ยังอยู่ปัจจุบันนี้เนาะ อ่า ติดตามนำกันต่อไปทุกคน เอาทุกคน ตอนนี้ก็จะฮอดที่ อ่า หลักสามสิบห้าเนาะ หลักสามสิบห้าแม่นเนาะ เป็นบ้าน อ่า ทางแบ่งเนาะ ตัดเลี่ยงเมือง สะหวันนะเขตเนาะ เป็นทางหนึ่งที่ว่ามีความหมายความสำคัญหลายเนาะ เนื่องจาก อ่า จะเป็นทางลัดเนาะ ออกสู่ปากเซเนาะ เริ่มจาก สามแยกเซโนทุกคนนะ ในนั้นหลักสามสิบห้านี่ก็จะ อ่า มีเนาะทางแบ่งเข้า อ่า แก้งกอกเนาะ เมืองจำพรว่าซั่นซะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ อ่า เป็นประเภท อ่า ดงลิงเนาะ หนองประฝา วัด อ่า ป่าหอไตหนองลำจันต่างๆเนาะ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว อันดับต้นๆเนาะของแขวงสะหวันนะเขตเนาะ บรรยากาศ ปัจจุบันเนาะที่หลักสามสิบห้า ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะเป็น อ่า ไปสู่บ้านนาคูเนาะ ไปสู่เมืองจำพรหรือว่าแก้งกอกนั่นเองเนาะ แล้วก็จะยาวเนาะไปสู่พุ่น ทางบ่อหินเก่านะต่างๆเนาะของ อ่า เมืองจำพรนั้นเนาะ นี่มันวัดหลักสามสิบห้าทุกคน ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่ง หลักสามสิบห้าก็จะมีปตทเนาะ มีปตทมี อ่า ตลาดน้อยเนาะ ขายอาหารการกิน ตามบริเวณว่าซั่นซะ ให้บรรยากาศทุกคน อ่า ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ ถ้าเราไปซื่อจะเข้าสู่สะหวันนะเขตเนาะ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปสู่เชโนว่าซั่นซะเนาะ อันนี้เราจะเข้าสู่สะหวันนะเขตแล้วทุกคน ไปเบิ่งนำกันว่าสะหวันนะเขตจะเป็นจั่งใด กี่หลงทางทุกคน เราจะไปสู่เซโนเนาะ เปลี่ยนแผนกะทันหัน อ่ะ มาเบิ่งนำกันว่าเซโนจะเป็นจั่งใด จะมีปิ้งไก่ใหญ่คือเก่าบ่เนาะ คือเพลง ของบุญเกิดหนูฮ้องฮ้องไว้บ่ ติดตามชมนำกัน จริงๆทางแบ่งจากหลักสามสิบห้าไป เซโนเนี่ยจะมีที่ตั้งของทหารเนาะ ของแขวงสะหวันนะเขตเนาะ เขาฮ้องว่าค่ายราดาร์เนาะ สมัยตะกี้มีราดาร์อยู่นี่ ปัจจุบันนี้ก็บ่เห็นแล้วนะทุกคนเนาะ อ่ะ ถ่ายบรรยากาศ เบื้องต้นทุกคนได้เบิ่งนำกัน ไปเดินทางต่อทุกคน ทุกคน ตอนนี้เข้าเขต อ่า เซโนทุกคนเนาะ เขตนี้จะเป็นเขตปลายๆนิดนึง เราจะค่อยๆถ่ายเรื่อยๆเนาะ จนไปฮอด อ่า พุ่นแหละ สามแยก เซโนบ่ บ่อนขายปิ้งไก่เพิ่นทุกคนเนาะ นี่บรรยากาศ อ่า ช่วง อ่า ท้ายเดือนหกทุกคน อ่า ก็จะมีฝนตกได้เล็กน้อยเนาะ หมู่บ้านเขตนี้ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ว่า ລຽງຕາມລາຍທາງเนาะ ก็บ่ถึงขั้นว่าหนาแน่นเนาะ แต่ก็มีให้เห็นเป็นระยะเรื่อยๆทุกคน เชโน มื้อนี้ท้องฟ้าสดใสเนาะ ป่าไม้สดชื่นเลย บรรยากาศดี ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ นี่ เขตนี้มันจะเลี้ยงสัตว์นะเป็นส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าเป็นเขตทุ่งเพียงเนาะ สะหวันนะเขตเนาะ ก็จะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ ส่งออกไป สส เวียดนามเนาะ และบางส่วนก็ส่งไปจีนทุกคน นี่ก็แม่นห้วยส้มป่อยเนาะ ห้วยส้มป่อย บ่ห้วยบ่ใหญ่หลายว่าซั่นซะเนาะ คอยถ่ายทุกคนได้เบิ่งนำกัน บรรยากาศโดยรวม ก็ถือว่า เป็นที่ราบเพียงเนาะทุกคนเนาะ บ่ถึงขั้นว่ามีมีภูผาเนาะ คันถ้าภูผาต้องไปทางอ่า เมืองวิระบุรี เมืองพีนเนาะ ก็จะเห็นอ่าภูผาแหน่ แต่ก็บ่หลายปานใดดอกนะทุกคน ถ่ายให้เบิ่งนำกันบรรยากาศในปัจจุบันนี้ นี่กำลังเจอเด็กแว้นนะทุกคน โชงเชงตัวนี้เนาะ เราจะฮอดสามแยกเซโนแล้วตอนนี้ จะมีที่ตั้งเนาะของค่ายทหารเนาะ เพิ่นจะฮ้องว่าอ่ากองพันใหญ่ป้องกันอากาศหกหกสี่สี่ทุกคนเนาะ ก็จะเป็นกองเรดาร์ต่างๆเนาะ ในการกวดจับวัตถุต่างๆเนาะ ตอนนี้เราก็ฮอดที่สามแยกอ่าเซโนเนาะ ทางทิศใต้ว่าซั่นซะ สามแยกเซโนจะมีสองจุด จะมีทิศใต้และทิศเหนือ ทิศใต้เนี่ยก็จะเอ่อเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะไปสู่อ่าดงเห็นเนาะ ดงเห็น ดงเห็นเมืองพีนเมืองพะลานหมดแล้ว ดงสวรรค์เนาะ ออกสู่ลาวบาวมาทางนี้ อันนี้ไปสู่ดงเห็นเนาะ ธนาคารการค้า ตัวนี้แม่นบ้านเซโนเนาะ บ้านเซโน บ้านเซโน เมืองอุทุมพรเนาะ แขวงสะหวันนะเขตอ่าบรรยากาศโดยรวมถือว่าดี งามหลายทุกคน ถือว่าการพัฒนานี่ถือว่าค่อนข้างอ่าเรื่อยๆเนาะ บ่ถือกับบ่ถึงกับว่าไวว่าซั่นซะ มีมินิมาร์ท มีร้านขายส่งขายย่อยเนาะ สถานที่ร้านกินดื่มถือว่าหลากหลาย เนาะเราจะถ่ายไปพุ่นแหละฮอดร้านปิ้งไก่พุ่นแหละเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันร้านปิ้งไก่เซโนในปัจจุบันนี้จะมีจักร้านเนาะให้ทางอ่าผู้ติดตามนับเบิ่งนำกันเนาะถือว่าหลายขึ้นหลายเลยแหละเนาะสาที่เราสังเกตมา
มีผู้ติดตาม
ปิ้งไก่แซ่บที่สุดในโลกเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดติดตามเนาะกด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ทางอ่าช่องเนาะได้ออกไปถ่ายต่างๆให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะดังที่มานี่แหละก็ญ้อนว่าอืมทางช่องเป็นผู้อุปถัมภ์ว่าซั่นซะอืมอืมเกี่ยวกับเรื่องยอดวิวเนาะยอดวิวยอดไลก์ก็เป็นหลักว่าซั่นซะเนาะบรรยากาศโดยรวมที่เมืองอุทุมพรเนาะบ้านเซโนนะทุกคนตอนนี้จะฮอดสามแยกเซโนทางทิศเหนือแล้วเนาะก็จะกลายปั๊มปอตอทอไปก็จะแม่นละบ้านใหญ่ถือว่าเป็นเมืองหนึ่งนั่นแหละเมืองอุทุมพรว่าซั่นซะที่พักก็หลายเซโนนี่นะเนื่องจากเป็นทางแบ่งเนาะระหว่างเข้าตัวเมืองสะหวันนะเขตและไปสู่ปากเซและไปสู่อ่าลาวบาวเนาะก็เลยเป็นเมืองทางผ่านที่สำคัญอ่ายุทธศาสตร์ว่าซั่นซะเนาะตอนนี้ก็ฮอดขอบเขตบริเวณสามแยกเนาะ ซี พี ซี พี ร้านคำร้านคำพอใจเจนางบรรยากาศมีธนาคารเอซิลิดาเนาะมีร้านขายเครื่องร้านโอนเงินนี่ขายพอใจล้วนๆเนาะขายนี่เนาะมีรถตู้เนาะสวรรค์เซโปนวิระบุรีมาขึ้นอยู่เซโนนี่ก็ได้นะทุกคนร้านคำพอใจเจนางเหมือนนั่งไพรเวทอยู่นี่บ่เนาะทุกคนเบิ่งร้านปิ้งไก่นำกันร้านปิ้งไก่เออมีปิ้งไไก่นางออกนางแอด มีรถตู้นิสสัน ร้านปิ้งไก่ทุกคน ปิ้งไก่รัศมีเซโน ลิ้นจี่โลซาวพันกีบเนาะ มี ร้านคำเพชรเพ็ญสุข โอ้ถือว่าหลายนะทุกคนร้านคำ ร้านปิ้งไก่นางเอ นางเอนี่ก็เจ้าดังทุกคนเนาะ ปิ้งไก่แม่ใหญ่ปิ้งไก่นางหนิงนางสั้น นางน้อย ภูขัน เจ๊แต๊บนี่ก็ที่หนึ่งเลยนะเรื่องขายนี่คิวรถเชโน ประมาณ ซาวกว่าร้านนะทุกคนพันนับทางฝั่งใต้ฝั่งเหนือว่ากัน อ่ะจะเดินทางต่อทุกคนพ้อกันเนาะ ที่จุดหมายปลายทางต่อไป ไป เอาทุกคนนี่เป็นการขายบักแตงระหว่างทางเนาะ เดี๋ยวเราซื้อบักแตงไปกินทุกคน ถ่ายบรรยากาศรวมๆทุกคนได้เบิ่ง นี่ขายจั่งใดนี่
สามหมักเช้า หมักเช้า
บ่แม่นคือตะลุบติบ่แม่นติ
หมักแตงขาวบ้านเฮา
บักแตงอันเดียวกันติ
เออ
อ๋อได้ๆ
มาเลย
ทุกคนบรรยากาศ
สามหมักเช้า
ทุกคน นี่เป็นบักโม บักโมพันธุ์หยังก่อเจ้า
พันพันแจ็คบิน
คอนนาโดวะนี่
แปด
อืม นี่บักโมน้ำผึ้งทุกคนเนาะ น้ำผึ้งขายจั่งใดก่อ
เออสิบหากันเลยไง
อืม
หวานแซ่บนะ
อ่ะเดินทางต่อทุกคน บ่แดง
แดงกัน แต่ว่ามันน้อยนิดนึง
อื
เอาหมักใหญ่แล้วมันทุก
ม หน่วยสิบห้าหน่วยสิบห้าเนาะ อ่ะเดินทางต่อทุกคนบัดนี้
เอาเอาแบบ
บ่ป้าให้ชิมเด้อเนาะ
นั่นนี่ก็เอาบ่เอาบ่เลย อ่ะมันแตกคือมันเด้งดีสุดนะ
หลักสิบของเพิ่น เดินทางต่อทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็จะฮอดอ่า เขตขัวเซทุกคนเนาะ เป็นหมู่บ้านหนึ่งเนาะที่ว่าเชื่อมต่อกับ อ่า แขวง คำม่วนว่าซั่นซะ กำลังจะเป็นว่าเมืองเซบั้งไฟเนาะ ส่วนฝั่งสะหวันจะเป็นเมืองอ่า น่าจะเป็นไซบุรีเนาะ ชื่อบ่ผิดนะทุกคน โอ้ สะหวันนะเขตนี่หลายตัวเมืองแรงเนาะ มีประมาณสิบสามสิบสี่ตัวเมืองว่ะ นี่บรรยากาศโดยรวมเนาะ ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งโดยโดยรวมทุกคลิปเนาะ อ้าว เบิ่งบรรยากาศนำกันว่าจะเป็นจั่งใด กล้องก็จะย้อนแสงจักหน่อยเนาะ ถ่ายถ่ายไปก็สิมีบาดแจ้งบาดบ่เนาะ เอ้า เบิ่งไปเรื่อยๆทุกคน บรรยากาศบริเวณขัวเซบั้งไฟนะ อ่ะ ติดตามไปนำกัน ทุกคนตอนนี้ก็จะฮอดบริเวณอ่าขัวทุกคนเนาะ บรรยากาศทุกคนได้เบิ่งก็จะเป็นค้อยลงทั้งสองฟากข้างเนาะ ฝั่งเซบั้งไฟก็จะค้อยลงมาเนาะ ฝั่ง savannakhet ก็จะค้อยลงไปนะทุกคน นี่จะฮอดบริเวณขัวแล้ว นี่เป็นป้ายวัด วัดถ้ำพระเนาะ รัตนมณีราช จะเลี้ยวกำขัวนี้ ตอนนี้กำลังซอกวัดป่าทันใจทุกคนเนาะ เพิ่นป้ายเพิ่นตั้งไว้ไสเราจะเข้าไปเบิ่งนำกัน เพิ่นว่าเลี้ยวขวาซั่นเด้ เอ้า ติดตามนำกันเนาะทุกคนว่า วัดป่าทันใจนะ วัดชื่อดังของแขวงอ่า สะหวันนะเขตนี่จะเป็นแนวใดเนาะ อันนี้เราจะแวะถามหาส่วนอ้ายน้องเขตนี้มันจะแนะนำจั่งใด โอ้ น่าจะเป็นวัดตัวนี้ทุกคนเนาะ วัดป่าทันใจ ฮะ ไปชมนำกันว่าวัดเพิ่นจะเป็นจั่งใดทุกคน แวะขอพรองค์องค์พระทันใจสมปรารถนา ไป เข้าไปชมนำกัน อ้อ ประตูโค้งสวยสดงดงามเนาะ เดี๋ยวบ่าวคำจะบินโดรนทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะว่าเป็นจั่งใด วัดป่าทันใจจะกว้างจะใหญ่ไพศาลจั่งใดเนาะ ติดตามไปนำกัน เข้ามาก็จะเจอช้างก่อนหมู่เลยเข้าไปเนาะ ประตูโค้งมีช้างมีไก่เนาะ มีปูปลานาเหนียว หลายอย่างนะให้ทุกคนชมนำกัน
เห็นแล้ว
แล้วทุกคนนี่เป็นดอกไม้ดอกบัวเนาะ ทางหน้าแล้วเพิ่นจะห่อเนาะ เพิ่นจะห่อขาย จะแม่ค้าคนงามนะทั้งหลายนี่นะทุกคน
แม่คนงาม
<laughs> อ้าว นี่เป็นภาพทางด้านในทุกคน ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะบรรยากาศ วัดป่ารัตนโคตรเจริญธรรมเนาะ หรือว่าวัดป่าทันใจเนาะทุกคน มาขอพรมาอย่างต่างๆเนาะ เนาะบรรยากาศปัจจุบัน อยู่ทางด้านใน ก็จะมีอ่า ตัวช้างตัวเอยเนาะ ถือว่าสวยงาม ถ่ายทุกคนได้เบิ่ง บรรยากาศนำกัน อยู่ที่ วัดป่าโคตรเจริญธรรมเนาะหรือว่าวัดป่าทันใจ มาทุกคน ขอไหว้พระนิดนึงเนาะ ถ่ายรูปถ่ายฮอย อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อทุกคนเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่ง อยู่ที่วัดป่า อ่าทันใจทุกคนเนาะ ไปเดินทางต่อทุกคน เพิ่นห้ามใช้เสียงดังเนาะก็เลยต้อง เบาๆแด่ว่าซั่นซะ ไปพ้อกันใน เป้าหมายต่อไป